สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาสักการะหลวงพ่อกวยกันนะคะ มาปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อกวยกันค่ะ จากนั้นเราก็มากราบไหว้ขอพรสรีระสังขารหลวงพ่อกวยที่จุดนี้กันนะคะ มีอะไรขอพรหลวงพ่อตรงๆได้เลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของโบสถ์ค่ะ สร้างได้สวยงามมาก บริเวณโบสถ์ก็จะมีเป็นบ่อน้ำพุด้วย อันนี้จะเป็นส่วนของวิหารหลวงพ่อโตนะคะ จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่แวะมาสักการะได้นะคะ อยู่ใกล้กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ วัดโฆสิตารามเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมาก หลวงพ่อกวยศักดิ์สิทธิ์มาก แวะมาสักการะมาขอพรกันนะคะ ร้านครัวบ้านแคค่ะ เรามาสักการะหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม เราก็จะมาแวะทานอาหารร้านนี้ได้นะคะ บรรยากาศดีค่ะ ดูเป็นธรรมชาติร่มรื่นมากๆเลยค่ะ อาหารอร่อยราคาไม่แพงมาก มาชมบรรยากาศร้านกันนะคะ หลังจากทานอาหารเสร็จก่อนกลับกทมเราก็จะแวะไปสักการะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่จังหวัดอยุธยากันนะคะ ไปขอพรกันนะคะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมคลิป ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย